สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเก่านะคะ ก็ Natta ก็เอามา ตัดนะคะ ตัดคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆชมการเก็บเห็ดของ Natta อันนี้ Natta ไม่ทราบว่าเป็น ไก่ เป็นเห็ดแม่ไก่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ Natta ก็เลย ฉีกมาค่ะใส่ถุงแล้วก็เอาไปศึกษานะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีนะคะ ก็ Natta ก็เคยเอาไปโพสต์ใน Facebook นะคะ แต่ก็ยังไม่มีเพื่อนๆบอกอย่างแน่ชัดเพราะว่าตอนนั้น Natta ยังเพื่อนไม่เยอะค่ะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะในขอนต้นไม้นะคะ แล้วก็มาเจอเห็ดดำ กลุ่มนี้นะคะ เห็ดดำกลุ่มนี้ คือออกเยอะมากค่ะ แต่เห็ดดำนี่คือ Natta ศึกษาแล้วนะคะ เห็ดดำแบบนี้กินได้นะคะ Natta ก็เลยเก็บใหญ่เลยค่ะ พอเห็นกลุ่มหนึ่งแล้ว Natta ก็มองไปเห็นอีกกลุ่มค่ะ คือเห็ดดำนี่เขาออกเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็กลุ่มใหญ่ด้วยค่ะ เก็บมันมือเลยนะคะ สนุกด้วยค่ะ แต่ป่านี้รู้สึกว่าจะชุ่มชื้นมากๆค่ะ เห็ดดำชอบออกนะคะ ป่านี้อยู่ไกลมากนะคะ ไม่รู้จากชื่อนะคะ ถ้าเพื่อนๆถามนะก็ไม่รู้จากชื่อป่าเหมือนกันนะคะ เพราะว่า Natta ไม่ได้ตั้งใจไปหาเห็ดนะคะ แต่เป็นผลพลอยได้คือไปเดินเล่นค่ะ สามีพาไปเดินเล่นผ่อนคลายนะคะ หลังจากที่ทำงานติดต่อกันหลายวันนะคะ สามีก็เลยพามาเดินออกกำลังกายค่ะ ก็พากันมาออกกำลังกาย แล้วก็มาเจอเห็ดนะคะ ส่วนเห็ดกลุ่มใหญ่นี้ก็คือเห็ดดำเช่นกันค่ะ เห็ดดำก็จะมีลักษณะอันแรกที่ Natta ให้ดูนะคะ ที่ Natta เก็บไป แล้วก็มีกลุ่มใหญ่แบบนี้เหมือนกัน ลำก้านเขานะคะ ก็จะอวบๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ กลุ่มใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็ดดำที่ Natta เก็บนี่นะคะ คือหนักมากๆเลยนะคะทุกคน ดอกใหญ่ขาอวบ แล้วก็ดอกเขาเนี่ยกลุ่มกลุ่มใหญ่มาก แล้วก็หนักมาก หนักมือมากค่ะ เอาถุงบางๆมาใส่นะคะ แล้วก็ในนั้นก็จะมีเห็ดถั่วหายาก แล้วก็ราคาแพงด้วยนะคะทุกคนอพอดีเห็ดนี้นะคะ Natta เก็บอยู่ที่ทำงาน พอดี Natta เห็นนะคะ Natta ก็เลยขอหัวหน้าเก็บนะคะ หัวหน้าก็มาช่วยเก็บ ก็หัวหน้าก็มาช่วยเก็บเห็ดถั่วนะคะ แต่เห็ดดำนี่ คือ Natta เก็บเองค่ะ พอดีหัวหน้าช่วยเก็บนะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าหัวหน้าว่า คือสิทธิส่วนตัวนะคะ เขาไม่อยากให้เราถ่ายคลิปเขานะคะ นะก็เลยถ่ายแค่คลิปเห็ดนะคะที่ Natta เก็บนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หนักมากจนถุงขาดเลยนะคะทุกคน พอเก็บไปนะก็อยากให้เพื่อนๆเห็น เห็ดที่ว่าเห็ดถั่วนะคะ ที่แบบเขาแก่ตัวแล้วนะคะ พอเขาแก่ก็จะมีลักษณะดำๆอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดดำเช่นกันนะคะ เห็ดดำมันจะมีแบบลักษณะคล้ายๆแบบสามลักษณะเลยนะคะ ที่ Natta เก็บ แบบแรกที่ Natta เก็บจะออกสีไม่เข้มกว่านี้นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือสีแบบจะออกน้ำตาลน้ำตาล แล้วอันนี้ก็จะออกแบบคล้ำๆหน่อยอะค่ะ น้ำตาลเข้มกว่าอีกนะคะ คือ สีเขาก็น่าจะคล้ายๆแบบน้ำตาลนะคะ แต่ว่าดอกเนี่ยคือกลุ่มเนี่ยที่นัดเก็บอยู่เนี่ยคือมันยังไม่บานเต็มที่ไงคะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาบานเต็มที่ก็จะแบบออกเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ คือตอนที่นัดเก็บเนี่ย ก่อนที่นัดจะมาเก็บเห็ดดำนะคะ นัดได้ศึกษาในเพื่อนๆใน YouTube หลายๆท่านนะคะ ที่อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่เขาไปเก็บเห็ดกันนะคะ หลายๆท่านเลยนะคะ ดูให้แน่ใจก่อนแล้วก็เสิร์ชหาใน Google นะคะ แล้วก็หารูปภาพเห็ดดำมันเป็นลักษณะแบบไหนแบบไหนมีสีอะไรบ้าง คือนัดจะเช็คหาแบบว่าเพื่อความแน่ใจค่ะ จนนัดแน่ใจว่าเออกินได้นะคะ นัดก็เลยเนี่ยค่ะ เก็บไปแล้วก็ทำเมนูอร่อยกินนะคะทุกคน ก็คือเก็บสนุกเลยนะคะ แล้วก็ขาเขาเนี่ยอวบๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เวลาทำอาหารจะทำหมกแล้วทำห่อหมกทำแกงทำยำหรือต้มยำนะคะ เห็ดเขาจะมีความกรุบกรอบนะคะ อร่อยหวานนะคะ อันนี้เป็นเห็ดถั่วที่เขาเกิดหลังจากที่นัดเก็บวันนั้นกับหัวหน้านะคะ ที่ออกหลายๆดอก แล้วทีนี้นัดก็มาเจออีกครั้งครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ขึ้นดอกเดียวนะคะ พอเก็บดอกนึงไปนะคะ ก็เหลือบไปเห็นอีกดอกเล็กๆข้างๆนะคะ นั่นนะคะ นัดก็เลยจะปล่อยไว้ก็เก็บทีเดียวให้หมดไปเลย <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็เลยเก็บดอกเล็กๆมาด้วยติดมือมาด้วยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เห็ดสวยมากเลยค่ะ ก็ทั้งหมดที่นัดไปเก็บนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ได้เต็มถาดเลยนะคะ ป่าเดียวค่ะ เห็ดดำสวยงามมากค่ะ กอสวยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดถั่วด้วยนะคะ เห็ดถั่วหายาก แล้วก็เป็นเห็ดที่แพงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำเห็ดแต่ละอย่างเนี่ยไปทานเราต้องศึกษาดูให้ดีๆนะคะ เพื่อนๆ เพราะอาจจะมีเห็ดคล้ายเห็ดเหมือนเยอะนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ